ขอให้มีแต่มงคลสวัสดี สาธุ สัพพพุทธานุภา
ชื่อนางทองเพียรมากมี อยู่บ้านเลขที่ สิบสี่ทับสอง หมู่สอง ตำบลลานหอย อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย การทำบายศรีเราก็มีอาชีพมา มีงานอาชีพมาหนึ่งอย่างก็ที่ทำอยู่ปัจจุบัน แล้วที่นี่ไปกับแฟน แฟนเป็นหมอทำขวัญนาค ไปกับแฟนไปเจอบายศรีไปเห็นก็ชอบติดใจ ใจรักก็ไป ดูครูรักครูพักรักจำ แล้วก็สนใจก็ไปศึกษาเรียนรู้มากับเขา ที่ไปก็ไปคนเดียวจ้ะ ไปเรียนรู้มาคนเดียว แล้วก็ มาหัดทำ ก็เป็นพอเป็น แล้วทีนี้ก็เริ่มลองขยับขยายเย็บ ทำออกงาน ปีแรกทำไปก็ งานก็ยังไม่ค่อยเยอะ พอปีที่สองก็เริ่มมีมาเรื่อยๆ อ่า มีมาเรื่อยๆ ก็ทีนี้ก็ลองดัดแปลง อุปกรณ์ งานบายศรี มันจะมีหลายรูปแบบค่ะ มีหลายราคา เราก็ไปดูมา แล้วก็มาเรียนรู้ แล้วก็มาต่อมาก็ หาลูกศิษย์ มาเสริมมาช่วย เราก็สอน สอนงานไป ช่วยตั้งแต่ก็เริ่มแรกก็พันลูก ใส่ริบบิ้น ทำมาแบบนี้มาสี่ปีเต็มๆค่ะ พองานก็แน่นขึ้นก็เริ่มมีลูกน้องมาสองคนสามคนจ้ะ ก็มีหลายราคาบายศรีอะนะ หนึ่งบายศรีธรรมดาห้าชั้น ถ้าต่างจังหวัดก็ราคา แปดพัน ค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดพัน ของเราใบตองสดดอกไม้สดทุกอย่างไม่มีของปลอมจ้ะ สดห้าชั้นนะคะ พออ่าถ้าบายศรีพญานาคอ่าก็หนึ่งเสียนก็จะประมาณ หนึ่งหมื่น ต่างจังหวัดนะคะ ห้าชั้นเหมือนกัน แล้วก็ถ้าสามเสียนก็หมื่นห้า ต่างจังหวัดนะคะ นอกเขตตำบลลานหอย จ้ะ ก็หมื่นห้าของก็ห้าชั้นเหมือนกัน ดอกไม้สดใบตองสด อ่าก็จะมีอีกหนึ่งอย่างบายศรีโบราณ แบบไม่มีตกแต่งอะไรมากมาย บกคว่ำบกหงาย เจ็ดชั้น อย่างนั้นก็ราคา เจ็ดพัน เหมือนกันค่ะ ตามบ้าน ตามตำบลลานหอย ถ้าไปต่างจังหวัดก็ประมาณ เก้าพัน จ้ะ เจ็ดชั้นนะคะ ก็จะไล่ชั้นขึ้นไป แต่ไม่มีการตกแต่งประดับอะไรหลายอย่าง เป็นใบตองสดเรียวๆเลยค่ะ เราไปติดตั้งให้พร้อมเลยค่ะ เขาจะให้เราแนะนำทุกอย่าง อ่า อุปกรณ์ทุกอย่าง เราเตรียมไปให้เขาพร้อมหมดเลย เจ้าภาพไม่ต้องหาอะไรค่ะ ก็มีเด็กนักเรียนฝึกเรียนอยากมาเรียนรู้ มาขอให้สอน เราก็รับสอน สอนและให้ทำงานให้เราไปด้วย อ่าถ้าอันไหนผ่านเราก็ให้ผ่านอันไหนไม่ผ่านก็แก้ไขทำใหม่พอเขาเป็นงานเขาก็รับจ้างเราต่อไปบายศรีเนี่ยเป็นภูมิปัญญาอยากให้เรียนรู้อนุรักษ์ไว้จ้ะ เป็นงานประณีตงานละเอียดไม่ยากเลยค่ะสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สอง ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า ห้า หรือจะ เฟซบุ๊ก มาที่ทองเพียรบายศรีหรือติดต่อที่บ้านนี้ก็ได้จ้ะบ้านเลขที่ สิบสี่ทับสอง หมู่สอง